ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Rever Commercial นะครับ แน่นอนว่า Rever ไม่ได้มีเพียงแค่ส่วนของรถ BYD Denza นะครับ ยังมีในส่วนของกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์นะครับ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน แต่คันที่อยู่ข้างๆผมนี้ นี่คือ BYD Bus BC10 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบัสที่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ประกอบการทำในส่วนของรถทัวร์นะครับ หรือแม้กระทั่งทำในส่วนของรถที่จะเอาไว้ขนพนักงานนะครับในจำนวนมากๆเนี่ยติดต่อไปที่ทาง Rever Commercial Vehicle ได้นะครับ เพราะว่าในรถตัวนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นการสั่งประกอบ คือหมายความว่าวัตถุดิบบางอย่างอย่างเช่นเบาะที่นั่งฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มเติมนั้น คุณสามารถไปพูดคุยกับทาง Rever Commercial ได้ว่าคุณอยากได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยคร่าวๆนะ 6 ล้าน นะครับ แต่ว่าจะมากหรือน้อยอันนี้อยู่ที่การ config option เพิ่มเติมนะครับ ความน่าสนใจของตัวรถบัสคันนี้นี่คือรถบัสที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ ตัวนี้จะมีมอเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังเนี่ย2ตัวนะครับ พละกำลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 295 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตร แต่ไอ้295 เนี่ยมันจะมีมอเตอร์ที่ข้างหนึ่งจะมีพละกำลังอยู่ที่ 147 แรงม้า และอีกข้างหนึ่ง 167 แรงม้านั่นเอง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ LFP ลิเธียมไอออน ซึ่งมีจำนวน 16 ก้อนนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยความจุของเขาอยู่ที่ 348 กิโลวัตต์ชั่วโมง ในแง่ของการใช้งานนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ 250 กิโลเมตร อันนี้ rate CLTC นะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงอาจจะอยู่ประมาณสัก 230 โดยประมาณนี้นะครับ DC Charge ตัวนี้รองรับได้สูงสุด 102 กิโลวัตต์ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ในบรรดารถที่ต้องใช้คำว่าไซส์นี้ใหญ่มากๆ เพราะว่าตัวรถมันก็ยาว 10 เมตรนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบนะครับ ตัวนี้มี ABS ให้ช่วงล่างก็เป็นถุงลมด้วยนะครับ การรับประกันตัวนี้รับประกัน 8 ปีนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ย SOC เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 70% นะครับ ในขณะที่ตัวชุดขับเคลื่อนแล้วก็แชสซีเนี่ยรับประกัน 5 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตรนั่นเอง เอาล่ะ บอกสเปคไปละ มาดูภายในกัน เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่านี่น่าจะเป็นมิติใหม่ของ Carsideteam ที่เรามารีวิวรถบัสนะครับ ปกติเรารีวิวรถไซส์เล็กๆนะครับ แต่รอบนี้คือไซส์ใหญ่อ่ะเข้ามา คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ตัวรถเนี่ยเป็นการสั่งประกอบนะครับ แล้วก็ให้ทางเชิดชัยทัวร์เป็นผู้ประกอบนั่นเองนะครับ ก็สังเกตได้ว่าอุปกรณ์ โอ้โห สบายเลย สบายมากนะครับผมอ่ะ ก็ต้องใช้คำว่าอุปกรณ์ในการขับเนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์บางอย่างที่ มีมาให้เป็นมาตรฐาน แต่ก็จะมีบางส่วนที่คุณสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของปุ่มต่างๆ ปุ่มนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฮดรอลิกหรือถุงลมที่สามารถ เอนรถนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถขึ้นรถได้อย่างสะดวกนั่นเอง ก็จะมีปุ่มนี้แต่เราไม่กดเล่นฮะ <laughs> อันนี้เราอยู่ในฮอลล์เราเสียวมากๆเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ใครกังวลในเรื่องของการเกิดเหตุไม่คาดฝัน ตัวนี้มีถังดับเพลิงที่ติดตั้งอยู่ด้านหลัง ซึ่งจะอยู่ใกล้กับตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแยกกันเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของจอตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าสั่งเพิ่มนะ จอตรงนี้คุณสั่งเพิ่มได้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวมาตรวัด ก็จะเป็นเข็ม แต่ว่าจอกลางจะเป็นจอสีนะครับ ที่สามารถดูข้อมูลในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ ตัวมอเตอร์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ โอ้โห <laughs> ลุกลำบากนิดนึงเพราะว่า ตัวใหญ่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวเบาะนะฮะ ก็ถ้าจะให้ดูเนี่ยตัวเบาะนะครับของตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นสั่งพิเศษนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการแต่ละรายว่าถ้าจะซื้อหรือจะสั่งรถทัวร์นะครับไว้ใช้งานเนี่ยอยากได้เบาะสเปคไหนก็สามารถเลือกได้ อย่างคันนี้ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีช่องชาร์จไฟ อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะ อ่ะเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถเอนได้ แต่ว่า ไฟน่าจะยังไม่พอแต่ไม่เป็นไร ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่ารถทัวร์เนี่ยในแต่ละที่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเบาะธรรมดาปกติ เพราะว่าการขนพนักงานนะครับอาจจะใช้ระยะเวลาที่ไม่ได้ยาวมาก อาจจะใช้ระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าบางค่ายหรือบางที่เขาต้องการความพิเศษพรีเมียมก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ ก็ รายละเอียดหรือก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถไปพูดคุยกับทาง Rever Commercial Vehicle ได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดคุยว่าคุณอยากได้แบบไหนเบาะแบบไหนคุณอยากได้อะไรเพิ่มนะครับ เรื่องของสเปคพละกำลังก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับอ่ะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของบูธกันดีกว่า เพราะว่าในงาน Motor Expo เนี่ยบูธ Rever Commercial Vehicle ไม่ได้มีเพียงแค่รถบัสที่ผมพามาชมในวันนี้นะครับ ยังมีในส่วนที่เป็นรถ นี่ คันด้านหลังผมนี้ นี่คือรถโม้ปูน นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% อันนี้เขาก็มีมาจัดแสดงโชว์ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำว่า Rever Commercial Vehicle เนี่ยเขาไม่ได้มีเพียงแค่รถทั่วๆไปที่เรารู้จักกันอย่าง BYD หรือ Denza เขาต้องการที่จะส่งเสริมให้ประเทศไทยนั้น เปลี่ยนผ่านไปใช้รถยนต์ที่เป็นกลุ่ม New Energy Vehicle นั่นเองนะครับเพื่อความยั่งยืนของโลกนั่นเอง และไม่ได้เพียงในส่วนของการใช้งานแบบทั่ว ๆ ไปนะครับในส่วนของการใช้งานเชิงพาณิชย์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ต้องบอกว่าอย่างคันนี้เนี่ย BYD e-Mixer นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถที่คุณสามารถไปดัดแปลงเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็จะให้เห็นว่ารถบรรทุกที่ใช้พลังงานไฟฟ้าก็สามารถใช้งานคล้ายๆกับรถบรรทุกที่เราเห็นตามท้องถนนนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับที่มาจัดแสดง ส่วนรถที่คุ้นเคยก็มีนะครับอย่าง BYD ตัว E6 นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มี BYD T3 ที่เป็นรถตู้ซึ่งเขาดัดแปลงให้เป็น photo booth นะครับ อันนี้น่ารักดีนะอ่ะโดยที่ BYD ตัว T3 เนี่ยเป็นรถตู้ที่หลายท่านก็คงจะเห็นอยู่ เพราะว่ามีทั้งไปใช้ในที่ไปรษณีย์นะครับ ตามที่ต่างๆ มากมาย ซึ่งสามารถใช้งานได้ตามความต้องการของแต่ละที่นั่นเองนะฮะ ก็ใช้คำว่าใครที่มางาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่น photo booth ที่นี่ได้นะครับ กับรถตู้ BYD T3 นะครับ ใครสนใจนะครับ มาดูกันได้ที่บูธ BYD Rever Commercial Vehicle นะครับ บูธจะอยู่ Challenger Hall 3 ก็คือถ้าเกิดคุณมองจากตรง Challenger 2 ดูจากผังเนี่ย อันนี้คืออยู่ขวาสุดเลย ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ งานนี้ Motor Expo 2024 จัดจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับ ที่ Impact Challenger 1-3 เมืองทองธานีครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ